สวัสดีครับผมกฤษณัยครับทำงานกับ ทเวนตี้โฟร์ ใช้รหัส Income ครับ วิดีโอตัวนี้เนี่ยจะมาพูดถึงการสมัครสมาชิก ขั้นตอนการสมัครสมาชิกรวมถึงขั้นตอนการโอนเงินค่า เปิดบัญชี ไปให้ กับ ทเวนตี้โฟร์ ครับ การสมัครสมาชิกเนี่ย ก็จะมีการเข้าลิงก์สมัครอยู่สอง สองอย่างก็คือว่า จะมีผู้ที่ส่งลิงก์ ทเวนตี้โฟร์ payturn ดอท คอม โดยตรงให้คุณนะครับ คือข้อมูลผู้แนะนำก็จะขึ้นอยู่ตรงข้างบนครับ เราก็มาคลิกที่สมัครสมาชิกครับ พอสมัครสมาชิกเสร็จแล้วเนี่ย ให้เรากรอก username ที่เราจะใช้ครับ password ครับ ยืนยัน password ใส่ชื่อใส่ชื่อภาษาไทย ชื่อภาษาอังกฤษ เพศ เลขบัตรประจำตัวประชาชนที่อยู่ต่างๆครับ รวมถึงรหัสไปรษณีย์อีเมลครับ อีเมลตัวนี้เนี่ยแนะนำให้เป็นอีเมลที่ใช้ประจำครับ เพราะว่าตัวนี้จะสำคัญครับ การติดต่อระหว่าง ทเวนตี้โฟร์ Payturn จะติดต่อส่วนมากกับเราผ่านทางอีเมลครับ ส่วนรหัส transfer code ตัวเนี้ยจะเป็นรหัสตัวที่ แจ้งให้ให้ให้ทาง ทเวนตี้โฟร์ Payturn ทราบว่าเราคือใครครับ ตอนโอนเงินเข้าไปให้เขาครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถใส่ เลขมือถือของเราได้ครับ แต่ password เนี่ยแนะนำไม่ให้ใส่ เลขมือถือของเราครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปโชว์ตรง หน้าหลักของเว็บไซต์ครับ ส่วนข้อมูลบัญชีธนาคารครับ ระบุบัญชีธนาคารที่อยากให้ ทเวนตี้โฟร์ Payturn โอนเงินให้เราครับ หรือไม่ถ้ายังไม่มีก็สามารถข้ามไปได้ครับ เพราะว่าจะไปเพิ่มข้างในได้ครับ เสร็จปุ๊บ กดลงทะเบียนครับ ยอมรับเงื่อนไขครับ หรือจะเข้าอีกทางหนึ่งก็คือว่า จะมีจะมีผู้ส่งลิงก์ To Trust Me มาให้เราครับ ก็คือ สมมุติตัวนี้จะเป็น To Trust Me ของผมครับ สมมติว่าท่านได้ เว็บนี้มาครับ ดูวิดีโอสองอันนี้ เข้ามาศึกษาข้อมูลต่อครับ ข้างในก็จะมี รายละเอียดเยอะแยะครับ ที่สำคัญคลิกอ่านบทสัมภาษณ์นี้ก่อนครับ ข้างในก็จะมีรายได้โดยละเอียด แนะนำใครอย่างไร ความน่าเชื่อถือของบริษัทครับ คำถามคำตอบ อที่ได้ได้มีคำถามเนี่ยประจำครับ วิธีการสมัครเทคนิคเพิ่มรายได้ครับ ส่วนการสมัครเนี่ยเราก็จะคลิกที่สมัครสมาชิกครับ เสร็จปุ๊บดูขั้นตอนการสมัครได้ครับคร่าวๆใน twenty-four Payturn ครับ แต่ถ้าสมัครเลยก็สมัครตรงไอคอนสีเหลืองนะครับ ก็จะเข้าหน้าลิงก์เมื่อกี้เหมือนเดิมครับ โดยผู้แนะนำก็จะเป็นผู้ที่ส่งลิงก์ให้คุณครับ เมื่อสมัครเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ย เว็บไซต์จะบอกให้ให้เราว่า ได้ส่งอีเมลมาให้เราเข้าไปยืนยันครับ จะเป็นอีเมลตัวนี้ครับ จะส่งมาจาก twenty-four Payturn ครับ กรุณายืนยันการลงทะเบียนสมัครสมาชิก twenty-four Payturn ครับ จะบอกว่าผู้แนะนำเราคือใคร ข้อมูลส่วนตัวที่เรากรอกไว้ครับ กรุณาเช็คให้ถูกต้องครับ ถ้าไม่ถูกต้องเนี่ยสามารถแก้ไขที่ลิงก์ข้างล่างใหม่ครับ แต่ถ้าถูกต้องแล้วเนี่ย ให้กดยืนยันลงการลงทะเบียนครับที่ลิงก์นี้ครับ ถึงจะเป็นการสมัครที่ครบทุกขั้นตอนครับ แต่นอกจากสมัครแล้วเนี่ยเราสามารถเข้าไปดู ระบบ อ่า twenty-four ได้ฟรีประมาณ สาม วันครับ แต่ถ้าเราจะสมัครทำงานจริงๆเนี่ย เราจะต้องเข้าไปจ่ายค่าธรรมเนียม การเปิดบัญชีของ twenty-four Payturn ครับ พอหลังจากเรายืนยันการลงทะเบียนเมื่อกี้แล้วเนี่ยครับ เราจะได้อีเมลอีกตัวหนึ่งก็คือนี่ตัวได้รับการยืนยันการลงทะเบียนสมาชิก twenty-four Payturn แล้วครับ เขาก็จะบอกว่า username เราคืออะไร password เราคืออะไรครับ transfer code คืออะไรครับ เขาบอกว่าตอนนี้เราเป็นสถานะ inactive อยู่ครับ กรุณาชำระค่าธรรมเนียมภายใน สาม วันครับ แล้วแต่วันที่สมัครครับ เสร็จปุ๊บเราก็สามารถล็อกอินเข้าไปทดลองใช้ระบบได้ฟรี สาม วันครับ หรือจะดูรายละเอียดขั้นตอนการชำระค่าธรรมเนียมได้ที่นี่ครับ หรือว่าดูขั้นตอนการแจ้งโอนเงินได้ที่นี่ครับ ในวิดีโอตัวนี้เนี่ย จะสอนการแจ้งโอนเงินเลยเลยแล้วกันนะครับ เราก็เข้าไปล็อกอิน user ของเราครับ ล็อกอินเข้าไปครับ ก็จะปรากฏ หน้าหลักนี้ครับ ถ้าถ้าหากยังไม่ได้จ่ายตังสถานะตรงนี้จะเป็น inactive ครับ แต่ของผมเนี่ยจะเป็น active แล้วเพราะว่าเราจ่ายตังแล้วครับ คุณก็จะไปทำการโอนเงินที่ ธนาคารครับ อย่างผมสะดวกที่ธนาคารกสิกรเนี่ยผมก็จะจดตัวนี้ไปครับ จดเลขบัญชี จดสาขา จด ชื่อบัญชีไปครับ เสร็จปุ๊บผมก็จะไปโอนเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม ครับ แล้วเก็บใบเสร็จไว้ เสร็จปุ๊บกลับมาที่บ้านครับ เอาใบเสร็จใบนั้นมาครับ มาคลิกตรงนี้ครับ แจ้งโอนเงินเข้าระบบ เสร็จปุ๊บแล้วเนี่ย ก็บอกเขาครับว่าเราโอนธนาคารอะไรครับ อย่างเมื่อกี้เราโอนธนาคารกสิกร เราก็คลิกตรงกสิกรครับ เลื่อนมาข้างล่างครับ บอกเขาว่าโอนตู้ เอ ที เอ็ม หรือว่าโอนโอนแบบ internet banking หรือว่าโอนแบบเคาน์เตอร์ธนาคารครับ อย่างเมื่อกี้ผมสมมุติว่าโอนตู้ เอ ที เอ็ม ก็คลิกแจ้งเขาครับ บอกจำนวนเงินครับ สมมุติว่าเมื่อกี้ผมโอนไปห้าร้อยแล้วกันนะครับ ใส่ทศนิยมครับ ระบุวันที่โอนเงิน เสร็จปุ๊บ เวลาที่โอนเงินเนี่ยสำคัญมากครับ ต้องระบุให้ตรงกับใบเสร็จนะครับ อย่าอย่ากะระยะเวลาครับ ให้ให้ให้ดูที่ใบเสร็จเอาครับ เสร็จปุ๊บแจ้งโอนเงินเข้าระบบครับ จากนั้นหลังจาก สิบ นาทีถึง สามสิบ นาทีเนี่ย เงินคงเหลือด้านบนของเราเนี่ยก็จะปรากฏ เมื่อกี้เราโอนเข้า ห้าร้อย ใช่ไหมครับ แต่จะถ้าเราโอนครั้งแรกเนี่ยค่าสมัครสมาชิกเนี่ยจะถูกหักโดยอัตโนมัติ สามร้อยห้าสิบ บาท เราโอนเข้าไปร้อยห้าเอ้ยเราโอนเข้าไป ห้าร้อย ก็จะเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ สามารถนำมาใช้เติมเงินมือถือได้ครับ ถ้าโอนเข้าไปเยอะหน่อยก็สามารถใช้ชำระค่าน้ำค่าไฟได้ครับ ส่วนการใช้งานเว็บไซต์นี้เนี่ย ผมจะพูดถึงในวิดีโออันต่อไปครับ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็เสร็จดังนี้นะครับ วิดีโอนี้ขอสงวนสิทธิ์ในการเผยแพร่เฉพาะทีมงาน Destination Group by To Touch Me นะครับ สนใจร่วมงานสามารถติดต่อผ่าน ศูนย์ แปด หก หก ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ ได้ครับ ขอบคุณครับ